สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ ก็อยู่บนภูพานเหมือนเดิม คุณนาอ้ายนายสายซาวเราก็มาแล้วคุณมื้อนี้ คุณนา
ไป ไป ข้าจะถ่ายบ่ได้เด้
บ่ต้องห่วงข่อย นี่ครับผม บรรยากาศในภูพานครับผม เป็นป่าเพ็กทั้งเบิดเลยครับ นี่ครับ คุณอ้ายนายสายซาว การหาเห็ดครั้งแรกของอ้ายนายสายซาว ครับ ขาวอีปิอีปิ นี่ดอกน้อยๆ หนึ่งครับ ก็บ่น้อยปานใดแหละ ฝนตกมื้อคืนบ่ นี่ครับผม พ้ออยู่ เห็ดขาว นี่ครับผม ฮะ ฝนตก ฝนตก มื้ออื่นนั่นล่ะ ไปฟ้าวกรีดยางหมู่เจ้านั่น ไหน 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 นี่ครับ เขาเจ้าเคลียร์หากันอยู่เด้อครับ ซื้อกินโลด ไหน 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 นั่น นี่ครับ แต่ละคนกองดากกุจูกุจี้อยู่พุ้น นี่เด้อครับพุ้นน่ะ เห็ดเผาะภูพาน คาท่าอยู่นี่ละ นี่ครับผม พ้อเคลียร์ พ้อเทละดอกครับผม ตอนนี้ เกลี้ยงแล้วครับ พวกนี้คน พุ้นน่ะคน พุ้นพ่อใหญ่เบิด พุ้นอ้ายนายสายซาว นะ นี่นะครับ เห็ดเผาะ ต้นโดนพ้อเทียมื้อนี้ เขาเจ้ามาเอาเบิดแล้วล่ะ
สิได้เป็นของเฮากันล่ะ บ่เบิดดอก
เบิ่งแม่ใหญ่นี่มาใกล้ๆ พุ้นน่ะ เคลียร์อยู่ด้มๆ อยู่พุ้นน่ะ เบิ่ง ผู้ใดดูเคลียร์ก็ได้ครับ นั่น เจิญมาใกล้กล้อง <laughs> ครับ กว่าสิพ้อแต่ละดอก อันนี้ก็ดอกน้อยว่าซั่น พุ้นอ้ายนาย หมานหมาน นั่งเด้อครับ เออ เหมือนโปรคงวาสนาคนที่ 8 พอดีนะครับ นี่ครับผม เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บได้บ่นี่
เออ คุณนะ โชว์ โชว์ครับ นี่นะครับคุณนะ อ้ายนายสายซาวเจอ ดอกใหญ่ๆ สละ อ่ะ เคลียร์ เก็บ เก็บ เก็บนะ เอ้ย นี่ครับคุณนะ เออ นะ เก็บเอาอ่ะ นะ สี่ดอกอะเนี่ย สามดอก นั่นครับผม อ้ายนายเราโชว์ เราเก็บเห็ดเผาะเทื่อแรกของเรา เราก็หมานอยู่เด้นี่ หมานนะครับ หมาน หมาน อ้ายนายเราหมานคัก มื้อนี้ ครั้งแรกในชีวิตเรา มา เมื่อยบ่ เมื่อยคัก
แสดงว่าแถวนี้บ่ได้
นะครับ อ้ายนายเราเคลียร์เห็ด เก็บเห็ดเผาะครั้งแรกในชีวิตของแก เก่งอยู่เว้ย ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ